มาเบิ่งครับ
จะน้อยก่อน
นี่อะคนเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวยาครับเกี่ยวยา
เอาคือแต่งตัวจั่งซี้
ปวดสิไปเกี่ยวหมดมามามา มาพี่มาพี่มาพี่ที่บ้านมาเกี่ยวยา
น้องใส่
นี่ละ หกหกนี่ละลูก
อ๋อ น้องบุญรอดนี่บ่
แม่น
เมื่อคืนผู้ใดว่ามันเข้าห่มล่ะฝนตก
เอาสวีรัสสวัสดีสวัสดีพี่น้อง ยามสวยบายบาย
ฝากนะ
บายแล้วล่ะคือ
นี่ครับจานลอยเพิ่นสิเกี่ยวหญ้า
หาพ่อกับช่องใหญ่แหลมลำเพื่อน
สามเหลี่ยมกดสามเหลี่ยมเลยเด้อ
OFFICIAL
มา
อันนี้ก็คนเป็นพี่น้อง
กดมาเลย
มันต่าง
เอาเพิ่นเดี๋ยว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  เพิ่นให้เกี่ยวบ่ล่ะหม้องหั้นน่ะ
เอาเกี่ยวตัวมันหก
โคตรใหญ่น้อยใหญ่กันเราไปเดียวพี่น้องเอ้ยมือปอง
เอ้ยเขาเขาเด้นั่นเขาเด้นั่นน่ะ
ยายา
มาจากลพบุรี ว่านี่โอ้ย
บ่ต้องไปเกี่ยวไก่ตัวอาเว้ย
ไม่ยังนั่น
โอ้ยหญ้าอยู่บักหลายเนาะอยู่นี่เนาะอยู่ใกล้ๆนี่
มืออื่นมันก็จะไปเป็นเจ้าของบนสิมีเจ้าของใหม่ละมืออื่นนั่นน่ะ
สิไปอยู่นำผู้ใดบุจักสิไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศ
บ่แม่นหยังเนาะวะนี่ ง่วงแง่ๆยังแม่นหยังเนาะวะนี่
เอ๊ะ
เอาผู้ใดมาจั่งใดอีกบาด
เกี่ยว
เฮ็ดพี่สาง
เกี่ยวหญ้าพ่อเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวมุงเฮียนบ่
บ่เดี๋ยวเกี่ยวให้น้อง
น้องบุญรอด
น้องบุญรอด
ห่วย
เพิ่นจะได้เจ้าของใหม่แล้ว
ยูทูบเบอร์
มือใดสิได้
มื้อแลงนี่ล่ะ
มืออื่นนี่แล้ว
สิตกทางไหนเนาะน้องบุญรอดนี่เนาะ
สิตกไปทางไหนก็มาลุ้นกันซะแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อแรงนี่ละ
เอาเด้อตัดสินใจเด้อผู้ ผู้ที่ให้แหลมก็ได้ให้งัว
มื้อแรงนี่ละพ่อ
ให้พ่อเลี้ยงให้พ่อแหลมเลี้ยงซะ
เอาพ่อสิเลี้ยงอีหลีติพ่อ
โอ้ยเลี้ยงแล้ว
เป็นตารักเนาะงัวตัวนี้เนาะ
เออ
เป็นตารู้ให้
เบิ่งอยู่หญ้านี่มึงเบิ่งอยู่นี่มึง เห็นแต่คนนี่เป็นผู้ใดงามดากมันคืองามหัวแท้
หญ้า เอา คือว่าจั่งซั้น
ว้าย
เบิ่งโอ๊ย
มีหลายตัวซั่น
ผู้เดียวเลยละพ่อหวัดดีครับช่องพ่อแหลม
อ่าอ่าอ่า
หวัดดีช่องจันร้อยหวัดดีช่องอันยังอ่ะ
มันคือหลายช่อง
ช่องข้อยนี่ล่ะ
เดินในบ่นั่นเดินในบ่นั่น
เออพี่น้องเอ้ยสายซุ่มต่ำกันครับ
ตามกันก็พ่อแหลมแล้ว
สายแหลม
กดถ่ายไปเนาะครับทาง
กดท้ายแล้วบ่พ่อ
ฮะ
กด
กดท้ายแล้วบ่ล่ะถือโทรศัพท์มัน
กดถ่ายไปล่ะ
ห่วย
มันลืมท้ายอยู่ติ
มันเป็นที่ไรล่ะชาย
เอา ท้ายกันสิคือ
ถ่าย
เอ้า นั่นแม่นี่ดี
นั่น
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วอย่าไปกดปิดเด้อล่ะ
ท้ายแล้วท้ายแล้วพ่อ
เออ
โอ้ย
เอาเอาเอา
ไอ้ละตัวเลขที่เวียนขึ้นนี่
คนเกี่ยวหญ้ากันในท้ายพี่น้องเลย
เออ
คักหมอ
อาหาหญ้าให้พวกเอ่อบุญรอดเพิ่นกินซ้ำ
ทราบเจ้าของไหม
มือแรงมือแรงก็ฮู้ดอกพี่น้องจากของ รุ่นเด้อมือแรงผู้ใดบ่ได้ซื้อวัดซื้อตั๋วซื้อเด้อพี่น้องผู้ใดซื้อหลายมีโอกาสรุ่นหลาย สันดี ผู้ใดบ่ซื้อนั่นก็เหลียวเบิ่งซื่อ บ่ได้หยังแล้วพี่น้อง
บ่ซื้อก็บ่ได้เบิ่งเดะพ่อ
บ่ซื้อบ่ได้เบิ่งแล้ว
บ่ได้เข้ากลุ่มเดะ
บ่ได้เป็นคนไล่สด
บ่ได้เบิ่งเออ
พลาดแล้วเนาะคันบ่ซื้อ
เนี่ยหุ่นยาวโอ้ยเป็นตาอยากตัวละ
เอ้า
เอา
เป็นตาอยากอยู่เด้
คือว่าจั่งซั้นบาด
ไปแต่เสียบบ่
แต่แซ่บอยู่เด้ เนี่ยอันนี้เห็นเห็นนี่ก็เอาได้นี่
ฮะ เกี่ยวไก่บ่ได้มันมีเหี่ยว เหี่ยวคนไม่บ่บ่กินได้มันถือกินเหี่ยวน่ะ
นี่ นี่ โอ้ยพี่น้อง
มันถือกินเงี้ยมันบ่กินได้ง่วนนั่น
อืม
พู้นมันเหลียวเบิ่งแล้ว
พูดนะ
เอาทายสองช่องเลยบาดทึ่งพ่อแหลมทึ่งสายซุ่ม สองของข่อยดอกไปสักก้อนก็ได้ พอสิเกี่ยวหยางงามๆจังบาทก่อน
ทายน้ำกันนี่ละ
ครับผม
ทายน้ำกันนี่ละ
จ้าทายเลยครับทายเลย
ก็เบิ่งไผเบิ่งมันดอก
พู้นพู้นพู้นเพิ่นหิวแล้วเพิ่นหิวแล้ว
ทายเลยครับทายคุณเกี่ยวหยาถาก้อนลูกถาก้อนมาแล้วพอมาแล้ว
อ่า เออบุญรอดบุญรอดอยากงาแล้ว
โอ้ยเป็นพ่อลูกกันแต่ตอนใด
นั่งบุญรอดอยากงาแล้ว
อาบน้ำให้มันบ่นี่อาจารย์ลอย
โอ้ยหาบ่ได้ว่ามันกล้วยหาบ่ได้
เอ้า
นี่แต่น้ำเช็ดธรรมดานี่เดียว
เอาที่ละหัวไปมาที่ละนี่
เอาดังแง่มั้ง
สู้สาย
แล้วก็ให้
อัน
มัน
เกี่ยวเท่เดียวแล้วเนาะ
ให้มันอยากอยากเออนั่นละเอาวัดนั่นนี่
เทื่อเดียวเลย
พี่น้อง
เท่เดียวรถเอาเท่เดียวรถ
งามงามงาม
หางามๆเลยเราจะใกล้ไปหายังไก่ใช่
เออว่านี่แหละไม่ใช่บุญ
ว่าไปเอาอยู่ป่าป่าครับเขาจะว่าหยาหลายก็เลยไปเอา
คือพระป่า
อืม
ครับ
เอากินก่อน
เอาไปหุ่นเอาไปหุ่น
เอาลูกเอา
เออเออนั่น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 กิน
โอ้ งัวพันธุ์นี้คันได้กินหัวอาหารคือสิ ใหญ่ดีเนาะ
เออ
วันรถก็ปูนแล้ว
กินกินบ่ล่ะกินนี่หรอก กินกินนี่บุญรอดมือแรงจังสิไปร้องไฟพี่น้องเลย
นี่เพิ่น นี่ล่ะผู้ตั้งชื่อให้
อืมมืออื่นบ่สิมาเอา
เพิ่นเป็นคนตั้งชื่อให้เดะนี่
อืม
มาฮอดมื้อแรก คิดชื่อพ้อเลย
ตั้งตัวมันเพิ่นวิทย์จากอันโรงฆ่าสัตว์มาเด้ ก็เลยเฮาก็ตั้งให้มันพัดกัน ครับเอ่อมันเป็นเรื่องเป็นพอดของมัน มาบุญรอดล่างบุญรอด โอ้เป็นตานั่นเด้พี่น้องสองสองตัวพุ่นเด้นี่
เออเออแม่เพิ่งเตียนเตียน
ที่ไสลาน
เออ
ตอดเอา
เออ
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
ที่ไสละบาดนี่
นั่นนั่นนั่นเห็นเห็นเห็นโตอยู่นั่นนั่นนั่นบิน
มันไล่ฆ่าละดิ
มันบ่ค่าดอก
ไปพู้นแล้ว
โอ้ยพวกเราปีนมึงอยู่น่ะ
โอ้ยเนาะ
ใช่ล่ะ
เออ
แต่ล่าม
เออ
แม่นึงบ่
โอ้ยสองแม่หมดแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยแต่ว่ามันใส่ข่อยแม่นึง
โอ้ย เกี่ยวหญ้าอยู่ดีก็ถูกแตนตอดเนาะเจ้าก็ดาย โอ้ย
บุญรอดเอ้ยแตนตอดพอละบุญรอด เอ้ย
ถ้าน้องเหลวนะ
เอาแล้วเปลี่ยนไส้ข่อยแล้ว
โอ้
โอ้ย
อาเจ้าน้าก็เศร้าดอก
แล้วถ้าปวดดอกสระสร้างเพิ่นแน่หอมยาตัวนี้มามันก่อน
นี่พี่น้อง
เป็นตาร้อนคักเจ้าก็ดายเนาะ โอ้ย
ยากน้ำงัวอะไรกันเนี่ยแบบว่า น้ำจะตอดหลังมันไม่ถูก
จักจั่งใดเนาะเจ้าก็ดายเนาะ โอ้
มามา
ย
มาพี่น้องมา เจ้าที่ได้คือเจ้าของเพิ่นเอา
น่ะ เนี่ยกิน
ดึกเข้าไป
โอ้ยคักแล้ววัน คักแล้ววัน
จะมัดไว้บ่ซะบ่ล่ะนั่น
ไปเกี่ยวอีกกี่วัน
พี่ครับทั้งพี่ครับคุณจะว่ามีเตียน
ไปเบิ่งทางพู้นครับ
เออ ใส่ห้างมันอยู่ใส่ดูดิ
โอ้ย ใกล้ใกล้แล้วเดะทางนั้นก็ดาย โอ้ เป็นตารักคัก
นี่ก็ นั่น
มันเกี่ยวเขาวัด
เออนั่นละ กิน กินแล้วเติมตัวนี้อืม
ที่แรกช่วงแจกเพิ่นคือว่าสิจูงไปฮอดหน้าเวทีพู้นพ้อ
ฮะ
เพิ่นว่าสิจูงฮอดไปหน้าเวทีพู้นเดะนี่
ซักแล้ว เนี่ย นั่งบุญรอดนั่งบุญรอด
เรื่องหายเลยกับแตนน้ำเบาหน่อย
ธรรมดาแล้ว
อืม เอาตกหลุม ได้กินบักหลายเลยครับบัดนี้
ยำเรียนบ่พ่อ
เออ
เอาไปเบิ่งทางพู้นต่อก่อน
จบเลย จบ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  คุณเหลือบดมือแล้วมือนี่บ้านนี่
กินเบิดมือแล้วเนาะ
กินบดมือแล้วเนาะนี่นี่นี่ผมไงโอ้ยแนมอยู่เช้าแนมอยู่โอ้ยนี่คือจะไหลว่ามาเกี่ยวหนีว่าคือว่าอยู่
แต่บ่มีเตียง พอดีพอดี
ฟาด
นั่น
ลูกไอ้เขมราชเนาะ แม่นบ่
แม่นพ่อแม่น
อืมนั่นอันอันเลี้ยงๆก็กินได้นั่นน่ะ
กินใบอันนี้ก็กินได้ดิ
เออ นั่นละมันกินดี
เจ้าหน้าที่ได้ร่วงอ่อนเขาคนเดียวเด้อ
โอ้ เทิร์นก็ไปเกี่ยวฮอดข้าวมาโลดบัด
เรียกเอาแน่นั่นยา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 ยุ่มเออ นั่นแหละมันเป็นแต่แซ่บ เนี่ยเลี้ยงๆนี่ก็เกี่ยวแน่นี่
โอ้ เป็นตาแซ่บว่าซั้นเพิ่นว่า
เนี่ย
โอ้มีหอดปลาขวัญ
นี่วะ เออนี่เนี่ยได้เบิดได้เบิดนี่ได้เบิด เนี่ยเนี่ย นั่น
ข้าวเพิ่นก็เริ่มแตกรวงแล้วครับ
จบแล้วพี่น้อง เขากัน
แม่นบ่พ่อ
กับยาก็เป็นพี่น้องกันนะเขากับยาก็ได้
อืม มันสีคือกัน
ของคู่กัน
ของพวกกันจะไปกินได้ว่ากินได้
สีมันคือกันเนาะ
โอ้ยนี่แล้ว
สุดยอดเลยครับ บุญรอดกิน
ตะกี้โอ้ยพอใจบือแล้วมาเอาหมด ตะกี้งามคือยังเป็นดงอยู่เนี่ยหญ้า
เอา เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งต่อครับ
เอาพี่น้องเนี่ยมึงมาได้มือ
เพราะว่าผมสิ ขอตัวไปเตรียมของก่อนบัดนี้
เกี่ยวหญ้าเลี้ยง นางบุญรอด
ศิลปินเพิ่นสิเข้ามาซ้อมแล้ว
อืม
อย่าลืมซื้อบัตรครับ
ลูกสาวจันลอย
มื้อนี้ยังทันครับ
จักผู้ใดสิ
ผู้ใดสิได้เป็นเจ้าของ
ได้
แต่ผู้ใดสิหมานเนาะพ่อเนาะ
สิมามือแรง
บุญรอดแม่น ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีได้งัว
สิ
ตัวนี้ไป
ได้แล้วก็คือว่าให้พ่อแหลมเลี้ยงอยู่นี่ว่า